เลาะป่ามาจากทางนั้นละ บ้านเฮาเขาไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา เรากลับบ้านก่อนค่ะ กลับบ้านของเราก่อนนะคะเนาะ เดินกลับออกกำลังกายไปนะคะที่บอกคัก จะบอกว่านั่งไม่ค่อยดีนะคะ การขับเคลื่อนของเขา ก็ขี่บอกคัก จะบอกว่านั่งไม่ค่อยดีนะคะ การขับเคลื่อนของเขา ก็ที่เรา มาขุดขาที่เราปลูกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ตรงขึ้นไปที่เรา มาขุดขาที่เราปลูกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ตรงขึ้นไปคักแท้ สิมีหมู่เพิ่นบ่พี่น้องว่า พี่น้องว่าสิมีหมู่ ก็ไปได้เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่า เราอยากจะออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ เราก็เลย เพิ่นบ่ไปเลาะหาเบิ่งหมู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเอา คักแท้ สิมีหมู่เพิ่นบ่พี่น้องว่า พี่น้องว่าสิมีหมู่เราไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเรากลับบ้านก่อนค่ะ กลับบ้านของเราก่อนนะคะเนาะ เดินกลับออกกำลังกายไปนะคะ เห็ดปวกพี่น้อง หอมหอมอุ้ยเห็ดปวกดอกใหญ่ ดอกใหญ่คักพี่น้องงาม เดินแล้วก็ ดูเห็ดไปด้วย เฮากะย่างออกกำลังกาย ฝนตกหยุดใหม่ๆเฮากะย่างออกกำลังกาย ฝนตกหยุดใหม่ๆเฮากะย่างออกกำลังกาย ฝนตกหยุดใหม่ๆขี่บอกคัก จะบอกว่านั่งไม่ค่อยดีนะคะ การขับเคลื่อนของเขา ก็เอ๊ะค่ะทุกคนค่ะ หาเห็ดไปนั่นพี่น้อง นี่เลยนะคะ ดูเห็ดไปด้วยค่ะทุกคนค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ขี่มากก็จอดไว้พี่น้องคะ ดูเห็ดไปด้วยค่ะทุกคนค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ขี่มากก็จอดไว้พี่น้องคะ ออกมาปุ๊บ กลับมาพ้อเลยข้างถนนเลยค่ะทุกคนค่ะ หาเบิ่งหมู่ ขี่บอกคัก จะบอกว่านั่งไม่ค่อยดีนะคะ การขับเคลื่อนของเขา ก็ ถนนทางเข้าหมู่บ้านของเรานะคะทุกคนค่ะ เราก็เดินออกกำลังกายมาด้วยแล้วก็เลาะดูเห็ดไปด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าป่าแถบนี้จะมีเห็ดออกหมดนะคะเนาะ เห็ดปวกดอกพอดี กำลังเอาไปป่นพี่น้อง เห็ดปวกดอกพอดี กำลังเอาไปป่นพี่น้อง เฮากะย่างออกกำลังกาย ฝนตกหยุดใหม่ๆ เดินแล้วก็ดูเห็ดไปด้วย เดินแล้วก็ดูเห็ดไปด้วย ที่เรามาขุดข่าที่เราปลูกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ตรงขึ้นไป งามคัก นี่ ทางด้านหลังจะเป็นหมู่บ้านนะคะ นี่เป็นบ้านของเราเองที่เป็นสวน ถนนทางเข้าหมู่บ้านของเรานะคะ ทุกคนค่ะ เราก็เดินออกกำลังกายมาด้วย แล้วก็เลาะดูเห็ดไปด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าป่าแถบนี้จะมีเห็ดออกหมดนะคะเนาะ อุ้ย ดอกงามคักแท้พี่น้อง ดอกงามงาม อุ้ย ด้านในนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เราก็เดินออกกำลังกายนะคะ ไปด้วย เอ๊ะค่ะทุกคนค่ะ หาเห็ดไปนำพี่น้อง นี่เลยนะคะ ปวกตาบ มีทั้งเห็ดแดงกอพี่น้อง ตาสะออนคือหยัง เอ๊ะค่ะทุกคนค่ะ หาเห็ดไปนำพี่น้อง นี่เลยนะคะ ขี่บ่คัก จะบอกว่านั่งไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> การขับเคลื่อนของเขาก็คักแท้ สิมีหมู่เพิ่นบ่พี่น้องว่า พี่น้องว่าสิมีหมู่ จะเว้าง่ายๆก็คือ มาเบิ่งว่าสิเป็นตามีเห็ดออกบ่ แล้วจั่งสิไปแต่งโตมาเข้าป่าเห็ดพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่ง ข่อยพ้อเห็ดอีกแล้ว มาเบิ่ง ออกมาปุ๊บ กลับมาพ้อเลย ข้างถนนเลยค่ะทุกคนค่ะ หาเบิ่งหมู่ เดินแล้วก็ดูเห็ดไปด้วย เราไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา เรากลับบ้านก่อนค่ะ กลับบ้านของเราก่อนนะคะเนาะ เดินกลับออกกำลังกายไปนะคะ ที่เรามาขุดข่าที่เราปลูกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ตรงขึ้นไป งามคัก นี่ ทางด้านหลังจะเป็นหมู่บ้านนะคะ นี่เป็นบ้านของเราเองที่เป็นสวน ออกมาปุ๊บ กลับมาพ้อเลย ข้างถนนเลยค่ะทุกคนค่ะ หาเบิ่งหมู่ เฮากะย่างออกกำลังกาย ฝนตกหยุดใหม่ๆ เป็นป่าเห็ดนะคะทุกคนค่ะ จากที่ท้ายหมู่บ้านของเราลงมาทางด้านนี้เลย นี่ เป็นทางที่เราจะไปเก็บเห็ดค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ไปไกลนะคะทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าเรา ถนนทางเข้าหมู่บ้านของเรานะคะทุกคนค่ะ เราก็เดินออกกำลังกายมาด้วย แล้วก็เลาะดูเห็ดไปด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าป่าแถบนี้จะมีเห็ดออกหมดนะคะเนาะ เพิ่นบอกไปเลาะหาเบิ่งหมู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮา มื้อนี้ฝนตก เลาะป่ามาจากทางนั้นละ บ้านเฮา เฮากะย่างออกกำลังกาย ฝนตกหยุดใหม่ๆ ถนนทางเข้าหมู่บ้านของเรานะคะทุกคนค่ะ เราก็เดินออกกำลังกายมาด้วย แล้วก็เลาะดูเห็ดไปด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าป่าแถบนี้จะมีเห็ดออกหมดนะคะเนาะ ก็ไปได้เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราอยากจะออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ เราก็เลย เพิ่นบอกไปเลาะหาเบิ่งหมู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮา คักแท้ สิมีหมู่เพิ่นบ่พี่น้องว่า พี่น้องว่าสิมีหมู่ เราไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา เรากลับบ้านก่อนค่ะ กลับบ้านของเราก่อนนะคะเนาะ เดินกลับออกกำลังกายไปนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นป่าเห็ดทั้งหมดเลยนะคะเนาะทุกคนค่ะ ก็จะมีออกนะคะเนาะ มีทั้งเห็ดปวกพาด มีทั้งเห็ดปวกพี่น้อง หอมหอม อุ้ย เห็ดปวกดอกใหญ่ ดอกใหญ่คักพี่น้อง งาม จะเว้าง่ายๆก็คือ มาเบิ่งว่าสิเป็นตามีเห็ดออกบ่ แล้วจั่งสิไปแต่งโตมาเข้าป่าเห็ดพี่น้อง เห็ดปวกดอกพอดี กำลังเอาไปป่นพี่น้อง เพิ่นบอกไปเลาะหาเบิ่งหมู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮา เป็นป่าเห็ดนะคะทุกคนค่ะ จากที่ท้ายหมู่บ้านของเราลงมาทางด้านนี้เลย นี่ เป็นทางที่เราจะไปเก็บเห็ดค่ะทุกคนค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ ไปเลาะเบิ่งหมู่เพิ่น ฝนตกตก ถนนทางเข้าหมู่บ้านของเรานะคะทุกคนค่ะ เราก็เดินออกกำลังกายมาด้วย แล้วก็เลาะดูเห็ดไปด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าป่าแถบนี้จะมีเห็ดออกหมดนะคะเนาะ พี่น้องมาเบิ่ง ข่อยพ้อเห็ดอีกแล้ว มาเบิ่ง นี่เลย นี่ก็จะเป็นทางที่เราจะไปเก็บเห็ดนะคะเนาะ ตอนนี้เราก็หันหน้ากลับเข้าหมู่บ้านนะคะ ถนนทางเข้าหมู่บ้านของเรานะคะ ทุกคนค่ะ เราก็เดินออกกำลังกายมาด้วย แล้วก็เลาะดูเห็ดไปด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าป่าแถบนี้จะมีเห็ดออกหมดนะคะเนาะ ดูเห็ดไปด้วยค่ะทุกคนค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ขี่มากะจอดไว้พี่น้องคะ